สวัสดีเจ้าป้อแม่ปี้น้อง วันนี้เจ๊าวันศุกร์ วันตี้เต้าใดวะ วันนี้เจ๊าวันศุกร์เจ้า อากาศในเจียงใหม่เจ๊านี้เจ้า บ่หันหยังสักอย่างแล้ว นี่เจ้า จะหมอกลงเต็มหมดเลย วันนี้เจอกับป้ายุพินเจ้า นี่เจ้า บรรยากาศเจียงใหม่เจ้า หันหนตางแค่บ่เถิงเมตรกะ นี่เจ้า บรรยากาศเจียงใหม่เนาะ เจ๊าวันนี้เจ้า เจ๊าวันศุกร์ เจ้า เดี๋ยวยายพินจะหื้อดูหนตางลอดเนาะ วันนี้ยายพินไปทำงานเจ้า ทุกคนสบายดีก่อเจ้า ห่างหายไปหลายวันเนาะ วันนี้ลงบรรยากาศเจ๊าหน้าหนาว เข้าหน้าหนาววันนี้เจ้า มืดตึ๊บ หมอกลงเจ้า ข้างเหนือเปิ้นฮ้องว่าเหมยเนาะ นี่ฮ้องว่าเหมยลงเนาะ ก๋านมองเห็นก็น้อยลงเจ้า นี่เจ้า บ่หันหยังสักอย่างแล้ว นี่เจ้า บรรยากาศเนาะ บรรยากาศเช้าวันนี้ เจ้า เจ้า ต๋อนนี้เวลาก็ นี่เจ้า 7 โมงป๋ายเจ้า โอเคเจ้า เจ๊านี้สวัสดีเจ้า ขอทุกคนมีความสุขเจ้า